งามๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะ วันนี้เรามาเที่ยวกาญจนบุรี เราพักที่
ที่ไหนครับ
บูติคคราฟรีสอร์ท
ใช่ครับอยู่ติดแม่น้ำแควนะครับ
ติดเลย
แม่น้ำแควน้อยนะครับนี่ครับเห็น อ่าแม่น้ำนะครับไหล ค่อนข้างเชี่ยวมากนะครับ
เที่ยว
แต่ว่าตรงนี้จะมีสระน้ำสำหรับ ให้เล่นนะครับ
มาเล่นน้ำค่ะ
โอ้ยมีคนนั่งบนสะพานด้วยชิลมากเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่พักนะครับ
สวยนะ ข้างในสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าต้นไม้บังค่ะแค่
ใช่ครับผม เขามาเก็บอะไรกัน
เก็บของเล่น
อ๋อนึกว่ามาเก็บเรา
<laughs>
อ่าครับผมก็นี่มีสะพานด้วยนะครับ แต่ว่ามันพังไปแล้ว ข้ามไม่ได้นะครับ มีคนนั่งอยู่สองคนนะครับ สวยงามมาก นะครับ ก็ยังไง นอนที่นี่หนึ่งคืน พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่า ต้องดูก่อนว่าเที่ยวหมดไหม
ใช่ แล้วก็ แนะนำที่นี่นิดนึงนะคะ แพที่อยู่ติดไหนๆเราก็มาพักที่นี่แล้วได้ส่วนลดนิดหน่อย <laughs> ก็คือแพที่อยู่ติดริมน้ำเนาะก็แพคืนละพันห้าพันหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นห้องฮันนีมูนนะคะ ส่วนถ้าเป็นข้างบนเนี่ยไม่ได้ติดริมน้ำก็คือสำหรับคนที่เมาเรือง่ายหรืออะไรเงี้ย ก็พักข้างบนได้ก็บรรยากาศก็ดีค่ะ ก็คืนละสองพันห้าค่ะ ยังไงก็มาแวะพักที่นี่ได้นะบูติคคราฟรีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะ
อืม โอเค
ไปแล้วตอนนี้เราหิวข้าว
ใช่ครับ ตอนนี้สั่งไปแล้วนะครับสองอย่างครับกะเพราครับ
<laughs>
อาหารเบสิกมากๆ
ใช
โอเคค่รับผมลาไปกับบรรยากาศอันสวยงาม
แม่น้ำแควค่ะ